สวัสดีค่ะ วิดีโอวันนี้บุตรจะมาสอนเพื่อนๆ สร้างความแข็งแรงเพื่อที่จะทำท่า Chaturanga Dandasana นะคะ ในท่านี้บุตรสังเกตว่านักเรียนบุตรหลายคนน่ะทำผิดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไตรเซปยังแข็งแรงไม่พอนะคะ ทีนี้บุตรจะโชว์ให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่าแบบที่ทำผิดมันเป็นยังไงนะคะ ในรูปนี้นะคะ รูปบนค่ะจะเป็นแบบที่ทำผิดจะเห็นว่าไหล่บุตรจะต่ำกว่าศอกนะคะ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกทำผิดๆแบบนี้จะทำให้เราปวดไหล่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะระวังแล้วก็ทำให้ถูกต้องดีกว่า
บุตรมี2เทคนิคที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
วิธีแรกนะคะ Tricep dip บุตรฝึกท่านี้นะคะตั้งแต่ก่อนเริ่มฝึกโยคะอีก ก็มันทำให้บุตรมีไตรเซปที่แข็งแรงนะคะ โดยเราใช้เก้าอี้ก็ได้นะคะ หรือเป็น bench หรือเป็นบันไดก็ได้ค่ะ แล้วก็เดินเท้าไปให้ไกลๆ ขาตรงก่อนนะคะ จากนั้นก็ dip ตัวลงมาโดยบีบศอกเข้าหากันค่ะ แต่ถ้าให้ง่ายขึ้นก็เดินเท้าเข้ามาให้ใกล้หน่อยแล้วก็งอเข่าก็ได้ค่ะ ก็ฝึกอย่างนี้นะคะ 10 ครั้ง ฝึกทุกๆวันค่ะ เป็นเทคนิคแรก
เทคนิคต่อไปนะคะ modify push up เราจะใช้บล็อก 2 บล็อกนะคะ แต่ถ้าไม่มีบล็อกเราก็สามารถใช้ขวดน้ำนะคะ ที่มีความสูงประมาณบล็อก ประมาณศอกอะค่ะ เอามาตั้งแทนบล็อกก็ได้นะคะ เราก็เริ่มจากมาที่ on fours นะคะ เข่าจะอยู่ใต้สะโพก มือจะอยู่ใต้ไหล่ แบบนี้นะคะ หายใจเข้าแอนหลังมองขึ้น หายใจออกโก่งหลังมองที่หน้าท้อง คราวนี้เรากดโก่งหลังค้างไว้นะคะ โดยดันหลังขึ้นไปด้านบน แล้วก็หายใจเข้าออกนะคะ คราวนี้มองไปด้านหน้าค่ะ หลังยังดันขึ้นไปด้านบนที่เพดานอยู่นะคะ แล้วเราก็ยืดไหล่ไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกแล้วก็งอศอกลงค่ะ นำไหล่ไปวางไว้บนบล็อก ศอกบีบเข้าหาลำตัว หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกงอศอกบีบเข้าหาลำตัว เอาไหล่วางไว้บนบล็อก ทำซ้ำนะคะ 10 ครั้ง 4 หายใจเข้า หายใจออก 5 เข้าออก 6 หายใจเข้า หายใจออก 7 เข้าออก 8 หายใจเข้า หายใจออก 9 เข้าออก 10 ทีนี้ก็นั่งบนส้นเท้านะคะ แล้วก็เราจะมา คลายแขนกันค่ะ นำมือมาที่ไหล่หายใจเข้า หายใจออกแล้วก็สะบัดออกไปเลยค่ะ ทำซ้ำนะคะ 10 ครั้งเป็นการคลายแขนทั้งแขนของเรานะคะ เมื่อครบ 10 ครั้งแล้วก็ประสานมือสองข้างไว้ที่ด้านหลังนะคะ หายใจเข้า หายใจออกแล้วก็โน้มตัวลง ศีรษะไปวางไว้ที่พื้น ยกมือสองข้างขึ้นสูงค่ะ คลายไหล่ค่ะ หายใจเข้าออก 5 ลมหายใจนะคะ แล้วก็ขึ้น
นั่นแหละค่ะ ก็เป็น 2 เทคนิคง่ายๆ ที่ อยากให้เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะคะ แล้วเมื่อเราแข็งแรงพร้อมแล้ว เดี๋ยวไว้บุตรจะมาแชร์แบบ Chaturanga Dandasana แบบเต็มให้เพื่อนๆได้ฝึกกันค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วก็มีคอมเมนต์ มีอะไรอยากจะให้บุตรสอนเพิ่ม ก็คอมเมนต์กันมาบอกก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม YouTube บุตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ
1, 2, 3, 4. Clap your hands.